นี่ครับ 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 แต้มแรกครับ รับแขกหน่อยครับผม ลงไปโดนเลยครับผมนี่ครับ ปลาสร้อยนะครับ ไซส์สวยๆเลยครับไซส์ใหญ่มากครับดูไซส์ครับ แรงดีครับนี่ครับโอ้ยโอ้ติดหลังไงน่ะ โอ้ติดปากครับติดปากครับโอ้ดูไซส์ครับผมดูไซส์ครับโชว์หน่อยครับ นี่ครับผมไซส์ ปลาสร้อยครับ โอ้ยสร้อยนกเขาไซส์สวยมากครับผม โดนแล้วครับผมนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ ดูดึงครับ นี่ครับผม ดูดึงครับดูดึงครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ดูดึงครับแรงแรงโคตรเยอะผมเดี๋ยวให้มันลอยขึ้นมาครับ ไหนวะ นี่ครับผมโอ้ยดูตัวครับผมดูตัวครับ นี่ครับมาแล้วโอ้ย ดูไซส์ครับผมนี่ครับสร้อยนกเขาครับ เบ็ดเกี่ยวปลายปากเลยครับผมนะเกี่ยวแบบถูกต้องนะครับ สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง J.boyfishing นะครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับก็ไม่เช้าแหละ8 โมงจะ9 โมงแล้วครับ ก็วันนี้นะครับหมายคลองชลประทานนะครับผมได้ให้ดูนี่ครับ คลองชลประทานแบบนี้นะครับยาวๆเลยนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งหน้าท่อนะครับผม ปลาที่จะตกวันนี้นะครับวันนี้เราจะมา ตกปลาสร้อยนะครับปลาสร้อยนกเขานะครับหรือ ปลาขาวหน้าท่อนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาสร้อยนะครับผมจะตกปลาสร้อยล้วนเลยล้วนๆเลยนะครับปลาสร้อยอย่างเดียวเลยนะครับให้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีผลงานมากน้อยเพียงใดนะครับก็คลองชลแบบนี้นะมีปลาให้เล่นหลากหลายนะครับอยู่ที่เรานะครับจะมีวิธีเอามันขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะตกปลาสร้อยหน้าท่อนะครับปลาสร้อยนะครับ วิธีสังเกตหมายนะครับง่ายๆเลย ขี่มาเขาจะมีตัวหรือไม่มีตัวเนี่ยเราดูรู้เลยนะครับถ้ามีตัวเราจอดดูเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวรู้เลยเขาจะขึ้นมาดูด แหนดูดขี้ตะไคร่น้ำนะครับจะเห็นเป็นปากเลยนะครับผม แต่จะดูดขึ้นมาไวมากยุบๆแล้วก็ลงไปนะครับถ้ามีตัวดูดแหนให้เห็นอย่างนี้นะครับเขามีฝูงแน่นอนแต่จะฝูงเล็กฝูงใหญ่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตก ปลาสร้อยนะครับนี่เลย เหยื่อเด็ดๆเลยนะครับลงไปปุ๊บเนี่ยถ้ามีตัวกินเลยนะครับ ก็นี่เลยนะครับ มันหมูนะครับที่ผมใช้ ตกปลาสลิดนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเอามาตกปลาสร้อยนะครับปลาสร้อยเนี่ย บางคนบอกว่ามันกินพวกขนมปังพวกหัวอาหารพวกอะไรอย่างเงี้ยตกส่วนใหญ่ที่เคยเห็นใช่ไหมครับหรือว่าเป็นเหยื่อธรรมชาตินะครับพวกไส้เดือนพวกอะไรแต่วันนี้เราใช้มันหมูตก รับรองกินดีกินไวแน่นอนครับอาจจะกินไวกว่าด้วยซ้ำนะครับไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูนะครับผม ก็ โตเบ็ดนะครับตกปลาสร้อย นะ ปลาสร้อย ก็จะเป็นเบอร์ 0.3 นะครับ เบอร์เดียวกับที่ผม ไม่เห็นหรอกมั้งโดนแดดนะครับเบอร์เดียวกับที่ผมใช้ตกปลาตะเพียนนะครับบางและเบานะครับผมได้เรื่องแน่ตกปลาสร้อยนะครับ แล้วทุ่นวันนี้ผมจะใช้ ยาวหน่อยนะครับเพราะว่า นี่ครับต่อกันหลายๆเม็ดแบบนี้นะครับ เหตุผลที่ใช้ยาวหน่อยไม่ใช่อะไรเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะมีถ่ายทุ่นอาการทุ่นให้ดูนะครับจะได้เห็นแล้วก็สนุกไปด้วยนะครับ แต่ถามว่าถ้าใช้แค่ เม็ดหรือ2เม็ดก็ตกได้นะครับทุ่นสำหรับทุ่นนะครับแต่ที่ใช้ยาวๆนี่เหตุผลเดียวนะครับ บางทีน้ำมันไหลไปเนี่ยมันดันไป มันอาจจะโผล่มาข้อ2ข้อนะให้เราเห็นนะครับ และอย่างหนึ่งเดี๋ยวได้เห็นอาการของทุ่นแน่นอนครับผมปลาสร้อยคลองชลนะครับ โอเคไม่พูดมากแล้วเอาเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูไซส์กันผมดูจากปากแล้วนะครับผมว่าไซส์สวย นะครับปลาสร้อยเหยื่อนะครับเหมือนปลาสลิดเลยนะครับวิธีการเกี่ยวนะครับจิกมาหน่อยเดียวนะครับเหยื่อไม่ต้องชิ้นใหญ่มากนะครับเพราะว่าปลาสร้อยเนี่ยค่อนข้างที่จะปากเล็กนะครับเนี่ยแตะมาแค่ปลายเบ็ดนะครับแล้วเวลาเกี่ยวก็เกี่ยวสัก2ขยักนะครับเหมือนที่ตกปลาสลิดเลยนะครับให้ตัวเบ็ดโผล่นิดนึงนะครับ โอเคแค่นี้ นะครับนี่ ใช้ลูกหมุนตัวหนึ่งนะครับถ่วงให้มันลงน้ำไวๆเพราะว่ามันเป็นหมายน้ำไหลนะครับการตกปลาสร้อยเนี่ย ไม่ต้องตกที่น้ำแรงนะครับตกที่น้ำไหลเบาๆโดนแน่นอนเดี๋ยวรอชมครับ เดี๋ยวจะบอกไปเรื่อยๆนะครับในคลิปนะครับว่า เทคนิคและวิธีการเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับขอแค่ดูหมายให้ออกนะครับโดนแน่นอนเดี๋ยวรอดู เดี๋ยววันนี้จัดปลาสร้อยล้วนนะครับล้วนๆเลยปลาสร้อยล้วนเลยให้ชมครับ กินแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ แต้มแรกครับรับแขกหน่อยครับผม ลงไปโดนเลยครับผมนี่ครับ ปลาสร้อยนะครับ ไซส์สวยๆเลยครับไซส์ใหญ่มากนะครับ ดูไซส์ครับ ปลาสร้อยนกเขานะครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับผม <laughs> ดูไซส์ครับผมปลาสร้อยคลองชลประทานนะครับ มองหมายให้ออกครับ โดนแน่นอนครับ เหยื่อนี่ครับ มันหมูนะครับผมที่เกี่ยวไว้เมื่อกี้ครับเต็มปากครับกินดีกินไวครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าใช้มันหมูตกแล้วกินไวนะครับ ปกติผมก็ไม่เคยตกให้ชมนะครับตกประจำนะครับแต่ไม่เคยตกให้ชมนะครับวันนี้จัดให้ชมครับผม โอเค ก็เผื่อใครที่สนใจนะครับชื่นชอบนะครับ มีหมายก็เอาไปลองตกดูได้นะครับ ถ้าเราไม่ตกให้ชมก็จะไม่มีใครเห็นนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวมันจะ ไม่สนุกกันทุกคนนะครับก็ สนุกครับปลาสร้อยยิ่งไซส์ใหญ่ยิ่งสนุกเดี๋ยวรอชมครับ ปล่อยเหยื่อให้ไหลไปนะครับ เดี๋ยวเขาวิ่งมากินเองนะครับ นี่ครับโดนอีกแล้วครับนี่ครับ มาอีกแล้วครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะไม่เชื่อครับว่าปลาสร้อยล้วนครับนี่ครับ ปลาสร้อยนกเขาครับดูไซส์สวยๆแล้วครับผม เห็นไหมครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาถล่มฝูงปลาสร้อยกันนะครับ เดี๋ยวก็ รู้ครับว่าฝูงเล็กหรือฝูงใหญ่ครับ ไม่หมดก็เหลือน้อยครับเหยื่อมันหมูครับ ตกปลาสร้อยนะครับบางทีถ้าเรามาตกนะครับบางคนมาตกเหมือนกัน แต่ถ้าใช้เหยื่อตื้นนะครับเหยื่อตื้นไม่ลึกจนเกินไปนะครับบางทีก็โอกาสได้ตัวก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับถามว่าได้ไหมได้ครับแต่ได้น้อยนะครับ ถ้าเรารู้ว่าปลาอยู่ลักษณะไหนนะครับแล้วเราก็ตกนะครับโอกาสได้ตัวจะเยอะนะครับอย่างเช่นไหมเนี่ย ทุ่นต้องลึกหน่อยนะครับเพราะว่าปลาสร้อยเนี่ยเขาจะไม่กินเหยื่อกลางน้ำหรือผิวน้ำเหมือนปลาทั่วๆไปนะครับเขาจะอยู่ใต้ล่างนะครับเพราะว่าเขากินพวกเศษแหนเศษตะไคร่น้ำนะครับเขาจะกินเหยื่ออยู่ใต้น้ำเพราะฉะนั้นเหยื่อต้องเกือบถึงใต้น้ำหรือแตะ พื้นเลยครับ กินไวมากนะครับ อ่ะโอเค มันหมูนะครับ เด็ดจริงครับแป๊บเดียวโดนเลยครับ เดี๋ยวรอชมครับผม นี่ครับ มาอีกแล้วครับผม เฮ้ย นี่ครับผมปลาสร้อยครับผมนี่ครับปลาสร้อยล้วนๆนะครับ นี่ครับไซส์สวยๆเลยครับผม ลงเป็นโดนครับ ครับผม อ่ะโอเคครับผมก็ มันหมูนะครับเด็ดเลยนะครับผมปลาสร้อยนะครับ ผมบอกแล้ววันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าฝูงเล็กหรือฝูงใหญ่นะครับ ไม่หมดก็เหลือน้อยครับ อ่ะนี่ครับผม เกี่ยวแค่นี้นะครับแล้วเราหย่อนลงไปเลย เดี๋ยวรอชม นี่ครับ นี่ครับ มาอีกแล้วผมนี่ครับ ปลาสร้อยครับผมเห็นไหมไซส์สวยๆเลยครับ ก็ มันหมูครับกินดีครับ โอเคเกือบปลดไปแล้วครับผมนี่ครับปลาสร้อยไซส์สวยๆครับ โอเคก็มาเรื่อยๆนะครับ ถ้ากล้องไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แดดบ้างลมบ้างครับสองหน้าครับ นี่ครับผมเหยื่อมันหมูครับ ปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะครับพอมันไปติดขอบท่อก็เดี๋ยวเขามาดึงเอง กินแล้วครับกินแล้ว จึ๊บอยู่ครับนี่ครับ มาอีกแล้วครับผมอุ้ยหล่น โอเค นี่ครับผม ใสสวยๆครับ ปลาสร้อยล้วนๆนะครับ ใครสนใจนะครับเทคนิคนะครับแนวทางในการตกนะครับแบบนี้นะครับก็ลองศึกษาดูนะครับแล้วก็ลองไปตกนะครับ ตกปลาของชลประทานเงี้ย น้ำไม่ไหลเงี้ยตกไม่ยากนะครับแล้วก็ถ้าสนใจจะตกปลาสร้อยล้วนๆเลยนะครับปลาสร้อยอย่างเดียวเลยก็ตามนี้เลยครับผมโดนแน่นอนนะครับ ถ้าดูจากหมายแล้วคือน้ำใสมากนะครับของชนเส้นนี้นะครับดูเหมือนไม่มีปลานะครับ โอเครอชมครับ นี่ครับโดนครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ อุ้ย ตัวใหญ่มากครับผม นี่ครับ โอ้ย นี่ครับผมปลาสร้อยนะครับดูไซส์ครับผมหูใหญ่มากครับ หายากมากครับผมไซส์นี้นะครับ ปลาสร้อย ไม่เล็กเลยนะครับ นี่ครับดูไซส์ครับผมนี่ครับไซส์นี้ครับได้เรื่องครับ โอเค เดี๋ยว ดูผมตกไม่มันครับเดี๋ยวให้ดูอาการของทุ่นบ้างนะครับ เดี๋ยวรอชมครับผม กินแล้วครับกินแล้วครับ กินแล้วกินแล้ว เดี๋ยวให้มันดึงแป๊บหนึ่งนะครับถ้ามันตอดมันวัดยังไงก็ไม่ติด แบบนี้ครับอยู่ครับแบบนี้ครับนี่ครับนี่ครับดิ้นครับดิ้นครับ ดิ้นครับนี่ครับมาแล้วครับผมปลาสร้อยครับ นี่ครับไซส์สวยๆครับ ให้ดูครับ นี่ครับผมปลาสร้อยครับสร้อยนกเขานะครับไซส์สวยๆครับโอเคเดี๋ยวดูนี่ครับช่างแจ็คปล่อยไปแล้วครับนี่ดูของช่างแจ็คครับ กินแล้ว หูย ถ้ามันดึงทุ่นจมนี่คือตัวใหญ่นะ โอเคครับ สร้อยครับเดี๋ยวรอชมครับผม ยังมีตัวอยู่นะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ ดึงเบ็ดของ ช่างแจ็คนะครับแต่วัดไม่ติดนะครับ แต่ถ้าดึงของคันนี้นะครับติดแน่นอนครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดึงของคันนี้ก็ไม่รอดสิครับนี่ครับบอกแล้วครับนี่ครับนี่ครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับดูไฟครับโอ้ย บอกแล้วครับดึงของคนอื่นอาจจะรอดนะครับแต่ดึงของผมไม่รอดนะครับ นี่ครับ พี่แจ็คผมนะครับไปแล้วครับผมโน่นนะไปท่อหน้าแล้วครับ ใจร้อนครับผม เห็นมีคนมาทอดแห่นะครับกลัวเขาไปทอดหน้าท่อครับแล้วเดี๋ยวปลาไม่เข้านะครับเพราะออกมาแล้วฝั่งนู้นแกทอดแห่อยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับผมฟึบฟึบนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ ฟึบ นั่นครับกำลังทอดแห่อยู่นะครับ พี่แจ็คบอกอยู่ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวกลัวเขาไปทอดหน้าท่อหน้านะครับก็เลย ขึ้นหน้าไปก่อนเลยนะครับโอเค เพราะว่าถ้าทอดแหก็ ปลามันโดนแหปุ๊บมันก็จะเข้าไปหลบในท่อนะครับ แล้วเราตกมันก็อาจจะ ไม่กิน อ่ะโอเคครับผมมาดูหน้าท่อนี้บ้างนะครับเมื่อกี้ทางแจ็คขี่รถมาครับหย่อนปุ๊บก็โดนเลยครับผม ท่อนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะ ฝูงเยอะหรือฝูงน้อยครับ ทุ่นสีส้มครับไหลไปแล้วครับ ผมแจ็คทุ่นสีเขียวนะครับ กินแล้วของช่างแจ็คกินแล้วโดนครับโหดูดึงดูดึงครับ โอ้ดูทุ่นสีเขียวดึงครับ ดูครับโอ้ดูดึงครับดูดึงครับ ดูดึงครับ โอ้โหดูครับดูครับดูครับดูปลาสร้อยดึงครับแรงดีครับนี่ครับโอ้ยโอ้ติดหลังไงน่ะ โอ้ติดปากครับติดปากครับโอ้ดูไซส์ครับผมดูไซส์ครับ โอ้ลากขึ้นมาครับโอ้ดูตัวครับโอ้
เบ็ดบอย
ฮะเอาติดเบ็ดผมด้วย โอเคขึ้นฝั่งแล้วเป็นอันว่า ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมแกะให้ ดูไปดูมาอ้าวสรุปติดเบ็ดผมนะ โอเค อ่ะยกไปเลย
ไซส์ดูไซส์
ยกไปเลยถือดิถือเดี๋ยวหันกล้องไป โอเคเดี๋ยวดูไซส์ปลาสร้อยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูไซส์นะครับนี่ครับช่างแจ็คโชว์หน่อยครับ นี่ครับผมไซส์ ปลาสร้อยครับ โอ้ยสร้อยนกเขาไซส์สวยมากครับผม นี่ดูเสื้อเลยครับช่างแจ็คอินเตอร์นะครับสนใจงานออกนะครับออกปีเนียมออกสแตนเลสติดต่อได้เลยนะครับ งานละเอียดยิบครับ นี่ครับ โอ้โห ในถังกี่ตัวแล้วไม่รู้นะครับแต่ไซส์คือสวยมากครับปลาสร้อยครับ อ่ะโอเคครับผมเรากลับมาท่อเดิมนะครับ พอดี ท่ออื่นนะครับเรียบร้อยหมดแล้วครับผมวันนี้มันวันหยุดเนาะ ก็คนทอดแหเยอะครับทอดตำหน้าท่อนะครับพอทอดไปแล้วก็เรียบร้อยนะครับตกแล้วมันก็ไม่กินนะครับ เพราะว่าปลามันหนีเข้าไปอยู่ในท่อนะครับ เดี๋ยวกลับมาท่อเดิมนะท่อนี้ยังไม่โดนแหนะครับเดี๋ยวรอชมครับ โดนแล้วครับผมนี่ครับนี่ครับ นี่ครับดูดึงครับ นี่ครับผม ดูดึงครับดูดึงครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ดูดึงครับแรงโคตรเยอะผมเดี๋ยวให้มันลอยขึ้นมาครับ ไหนวะ นี่ครับผมโอ้ยดูตัวครับผมดูตัวครับ นี่ครับมาแล้วโอ้ย ตัวนี้ครับผมนี่ครับผมตัวนี้ครับ ดูไซส์ครับผมนี่ครับสร้อยนกเขาครับดูเบ็ดเกี่ยวครับเบ็ดเกี่ยวปลายปากเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันดิ้นครับแรงเยอะครับผมปลาสร้อยนี้แรงเยอะมากนะครับนี่ครับเบ็ดเกี่ยวปลายปากเลยครับผมนะเกี่ยวแบบถูกต้องนะครับ นี่ครับแล้วดูไซส์ครับ โอ้โหเป็นไง นี่ครับหายากนะครับไซส์นี้ครับปลาสร้อยนกเขานะครับดูตัวครับนี่ครับโหฝ่ามือครับยาวครับ ยาวไม่ว่าอ้วนด้วยครับไข่ด้วยนะครับแบบนี้ครับนี่ครับดูไซส์ครับ โอ้ ใช้ได้ครับเด็ด ปุ๊บก็ดึงเลยนะครับเสียดายนะครับท่ออื่นนะครับเขาทอดแห่เยอะนะครับวันนี้วันหยุดนะถ้าไม่ทอดแห่เยอะนะครับวันนี้รวยแน่นอนครับเพราะว่ามีตัวทุกปากท่อเลยครับแต่จะเจอฝูงเล็กหรือฝูงใหญ่อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับ แต่ก็วันหลังก็มาตกได้ครับเพราะว่าพอเขาทอดปุ๊บเนี่ยปลามันฉลาดครับ พอครอบปุ๊บเนี่ยมันวิ่งเข้าไปในท่อด้านในนะครับมันก็จะไม่ค่อยโดนนะครับ ก็ ไอ้ส่วนที่อยู่ด้านนอกก็โดนไปก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็เป็นส่วนน้อยนะครับส่วนมากจะต้องอยู่ในท่อครับและไซส์นี้ครับเดี๋ยวต้องมาซ้ำครับใหญ่จริงครับผมนี่ครับสร้อยนกเขาครับ อวสานทริปปลาสร้อยครับผมพอดีพม่านะครับทอดแห่เต็มหมดเลย นะครับ ดูครับ โอเคครับผมก็ วันนี้สงสัยต้องเอาไว้แค่นี้นะครับออกมาสัก3 ชั่วโมงได้นะครับตั้งแต่สายๆเลยครับยันถึงตอนนี้นะครับ 11 โมง กว่าๆแล้วนะครับก็วันนี้ถือว่าถามว่าประสบความสำเร็จไหมก็โอเคนะครับได้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับแต่ เสียอย่างเดียวนะครับ มันสมควรได้เยอะกว่านี้นะครับ <laughs> พอดีวันนี้มันตรงกับวันหยุดด้วยนะครับคนทอดแห่เต็มเลยครับทุกประตูน้ำเลยนะครับประตูน้ำเล็กประตูน้ำใหญ่นะครับเขาทอดแห่หมดเลยแล้วพอเวลาเขาทอดแห่หมดปุ๊บเนี่ยปลามันน้ำมันสะเทือนนะครับมันก็จะหลบเข้าไปในท่อนะครับพวกปลาสร้อยนะ ไม่ได้ได้ง่ายๆนะครับปลาสร้อยนะครับเพราะว่าเป็นคลองลักษณะเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นจั่วลงมาลักษณะเนี้ยครับพอแห่ข้อปุ๊บเขาวิ่งเลาะข้างล่างออกหมดนะครับก็ได้พอสมควรเดี๋ยวจะให้ชมนะครับว่าได้กี่ตัวนะครับ แดดร้อนด้วยนะครับช่างแจ็ค ตกอยู่ข้างหน้านะครับแต่ประตูน้ำนี้ น่าจะได้อยู่ครับตัว2ตัวครับเมื่อกี้เห็นวัดอยู่นะครับแล้วเขามาทอดแห่ไปแล้วด้วยนะครับมันก็ไม่สนุกนะครับและแดดมันร้อนโอเคก็เดี๋ยวฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับปลาสร้อย คลองชลประทานแบบนี้นะครับก็ถ้าใครที่ดูแล้วชื่นชอบนะครับอยากไปตกตามก็ตกตามได้นะครับทำตามผมเลยขนมใบไม้ก็ตกได้นะครับปลาสร้อยกินเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเจอฝูงดีๆนะครับมันหมูกินไวกว่านะครับ ก็ลองไปตกกันดูนะครับแล้วถ้า ได้ยังไงก็ทักมาบอกกันบ้างนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ น่ากลัวไว้แค่นี้นะครับ เสียดายมากครับผมเดี๋ยวมาซ้ำให้ดูแน่นอนครับอาจจะเป็นช่วงเย็นนะครับก็ได้กันไปเยอะแล้วนะครับเมื่อวานผมมานะ เสียดายนะครับเมื่อวานที่มามัน เวลามันเย็นนะครับ แล้วแบตโทรศัพท์มันจะหมดนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ เมื่อวานได้เกือบ30ตัวเลยนะครับสำหรับปลาสร้อยเนี่ยแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะครับ ตอนเย็นๆ ก็กินดีมากนะครับ แล้วเมื่อวานไม่มีคนทอดแหด้วยนะไม่สะเทือนนะครับหย่อนลงไปก็กินเลย เมื่อเช้าก็กินดีอยู่พักหนึ่งนะครับพอแดดร้อนๆแล้วน้ำมันใสนะครับ เรานั่งหันหลังให้ตะวันนะครับ แล้วเงาเรามันไปในน้ำนะครับปลามันเห็นมันก็ นะครับ มันมีความระแวงอยู่แล้วครับ เพราะมันโดนบ่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูนะครับปลาในถังวันนี้ แดดร้อนนะครับ มันก็น่าจะ อาจจะเดี้ยงไปหลายตัวแล้วนะครับ อากาศร้อน โอเคเดี๋ยวถ่ายน้ำก่อน โอเค โอ้ตัวขาวเลยครับผมก็ ตายนะครับ แต่เพิ่งตายนะครับ เดี๋ยวกลับไปก็ต้องรีบไปทำนะครับ เพราะว่า มันเพิ่งตายนะครับ มันขอดเกล็ดง่ายนะครับ แต่ถ้าปล่อยให้ตัวมันแห้งเนี่ยมันขอดเกล็ดยากนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูผลงานครับ อ่ะโอเคนี่ครับผลงานของเรานี่ครับผมปลาสร้อยวันนี้นะครับ ดูไซส์ครับ ปลาสร้อยล้วนๆนะครับ ไม่มีปลาอื่นผสมเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ ไซส์สวยๆเลยนะครับ ที่ไอตัวที่มันนอนนิ่งๆก็มันเพิ่งตายนะครับ อากาศมันร้อนนะครับผม ไซส์แบบว่าอ้วนมากครับ ตัวนิ่มมากนะครับปลาสร้อยคลองชลประทานนะครับ แบบนี้นะช่างแจ็คตกอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเค ถ้าชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ